สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ ที่กำลังเรียน วิชาชีพ อาชีพเสริมสวยนะฮะ หรือว่าท่านไหนที่กำลังเรียน กำลังศึกษาเกี่ยวกับด้านอาชีพเสริมสวยนะเกี่ยวกับตัดผม ผมหญิงผมชายนะฮะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำก่อนนะครับ ขอแนะนำตัวก่อน ผมชื่อธนสิทธิ์นะฮะธนสิทธิ์จันปุยวรโชตินะฮะแชมป์ผมโลกปี สองพันสาม นะฮะแชมป์ผมโลกปี สองพันสาม ของประเทศเยอรมันนีจากสมาคม ซี เอ ที แห่งประเทศไทยนะฮะแข่งผมโลกที่จังหวัด <laughs> ว้า ที่จังหวัดโอ้โหที่ประเทศเยอรมันอ่าประเทศเยอรมันนี่โอ้โหเป็นจังหวัดเลย โอเคครับผมนะแชมป์ปี สองพันสาม นะฮะแชมป์ผมโลก วันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรดีแบ่งปันความรู้ก็แล้วกันนะ อ่าแบ่งปันความรู้ ในสิ่งที่เรารู้บางครั้งก็ คนอื่นอาจจะไม่รู้นะฮะบางที คนอื่นรู้เราก็อาจจะไม่รู้อ่าก็แบ่งปันเทคนิคและความรู้ให้กันนะฮะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะตัดผมนะฮะ บางครั้งเพื่อนๆพี่ๆบางท่านเนี่ยอาจจะ เรียนรู้ก็อาจจะเรียนรู้ไปเลยแต่บางทีก็อาจจะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะ คือก่อนจะตัดผมอ่ะบางครั้งเราก็อาจจะต้องรู้นะฮะ ว่าโครงสร้างของศีรษะของเราเนี่ยมันมีโครงสร้างอยู่ฮะมันมีโครงสร้าง โครงสร้างแล้วแต่ละส่วนเนี่ย เราต้องรู้ว่า แต่ละส่วนมีหน้าที่อะไรบ้างนะฮะมันก็จะมีส่วนมงกุฎนะฮะมงกุฎแล้วก็ส่วนตรงกลางก็คือบนหู บนหูนี่ฮะบนหู ด้านบนกับด้านล่างใบหู จากท้ายทอยมาทางด้านนี้นะฮะมันก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่ง แล้วผมจะเอารูปภาพขึ้นบนหน้าจอนะฮะแล้วจะผมก็จะอธิบายไปด้วยนะฮะ ว่าส่วนไหนคือส่วนความทุยนะฮะ ความทุยอยู่ตรงไหนฐานอยู่ตรงไหนส่วนข้างบนหน้าที่อะไรความทุยมีหน้าที่อะไรและส่วนฐานมีหน้าที่อะไร เวลาเราตัดผมมันก็จะมีเป็นสัดส่วนของมันอยู่นะฮะ วันนี้ผมจะอธิบายเรื่องโครงสร้างของกะโหลกศีรษะ นะฮะก่อนอื่น ก็อย่าลืม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะ ผมอาจจะทำคลิปต่อไปมันมีอีกเยอะนะฮะจากประสบการณ์ในการ ทำผม ผมจะทำคลิปแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะฮะที่กำลังศึกษาและก็เรียนรู้ใน อาชีพ ด้านตัดผมนะฮะ